สวัสดีครับ ผมสปิซ่านะครับคอรัมนิดหนังสือพิมพ์สปอร์ตพู รัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วันพุธกลางสัปดาห์ที่ 10 สิงหาคมนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคงมีความน่าสนใจนะครับให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันหลากหลายรายการนะครับในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับ1คู่ผมจะโฟกัสไปที่ศึกฟุตบอลโกปารีเบตาดอเรสนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับ G Power สถาบันทางการเงินนะครับที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไว้ที่ G Power เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับ1คู่ของโกปารีเบตาดอเรสรอบ8ทีมสุดท้ายนัด2นะครับไปกันที่การเจอกันระหว่าง2ทีมอาร์เจนตินาตาเยเรสเปิดบ้านพบกับเวเรสซาฟิลนัดแรกครับเป็นเวเรสซาฟิลเอาชนะมาก่อน 3-2 กลุ่มความได้เปรียบไว้พอสมควรนะครับวันนี้ครับมาเล่นกันที่บ้านของตาเยเรสนะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยพัฒนาผลงานขึ้นมาเยอะในช่วง 2-3 ปีหลังสุดนะครับแต่สิ่งที่สังเกตเห็นนะครับคือยามเล่นเกมใหญ่เกมที่มีความกดดันสูงเนี่ยพวกเขามักจะไม่นี่นะครับเกมรับเนี่ยยังมีข้อผิดพลาดง่ายวันนี้ครับรับมือกับทางเวเลสนะครับซึ่งประสบการณ์เวทีนี้ความเขี้ยวเนี่ยมีแน่นอนมากกว่าแท็กติกการเล่นถือว่ารับรอโต้เนี่ยเข้าทางมากขึ้นนะครับเกมรับพวกเขามีดีเอโกโกดินกองหลังตัวเก่าคอยคุมเกมนะครับแล้วก็แนวลุกเนี่ยมีทีเด็ดอย่างลูก้าโอเรยาโนและลูคัสปัตโตเนี่ยคอยเล่นจังหวะโต้กลับจบสกอร์เนี่ยดูแล้วอันตรายเป็นอย่างยิ่งนะครับก็แพ้คู่นี้ครับเปิดมาให้ที่เจ้าบ้านนะครับเป็นต่อแบบจำเป็นต้องชนะนะครับซึ่งผมมองว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแน่เชียร์ทางเวเลสซาฟิลนะครับดูแล้วบอลเข้าทางแล้วก็แท็กติกเข้าทางมากกว่าความเคี่ยวมีมากกว่าเชื่อว่าวันนี้ครับอย่างน้อยทีมเยือนจะเอาตัวรอดด้วยการไม่แพ้กลับออกมานะครับเชียร์ทางบอลลองเวเลสซาฟิลนะครับในคู่นี้ก่อนจากกันไปก็ย้ำนะครับว่าเรามีช่องทางเพจ Kick Off Spinoza ให้ติดตามกันอีกช่องทางหนึ่งนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะครับขอให้ทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ